นี้
มวยไทยมวยไทย เฮ้ย เฮ้ย
ส่งได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นครับผม
เดี๋ยว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ เอาครับผม วันนี้เข้าสู่รายการ Mr. Fight Channel by ภูเก็ตนะครับผมเอาล่ะยินดีต้อนรับนักสู้ทั้งสองคนครับผมมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย ชื่อแล้วผมขวามือผม ศรรามมาจากไหนครับผม ภูเก็ตซ้ายมือผมชื่ออะไรครับผม โตโต้มาจากไหนครับผม อะไรที่ไหนนะ ผาหลามโอเคครับชนมือครับผม ชนมือเฮ้ยชนมือหน่อยโอ้ยไปถึงขันขนาดนั้นสิแหมกดแล้วผม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เอาบอกเลยดิ เอาไม่มีเหรอมาถอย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 ชกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
เอา ชก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เน่เน่ เน่เน่คือเป็นไง ใจเย็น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  พี่บ่าวเรียนไปน้อง
1 นาทีผ่าน
ของดีภูเก็ตของดีภูเก็ต อย่าไปยอมอย่าไปยอมเป็นพี่พี่ไม่ยอมหรอกพี่บอกให้ งานนี้มันต้องมีคนเจ็บ สู้หน่อยน้องแน่หลอกเตะเลย
2 นาทีผ่า
เน่ไม่มีอะไรน้องเข่าทำไมบอกงี้
30 วินาทีสุดท้าย
พี่บ่าวบอก พี่บ่าวบอกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าพี่บ่าวบอกอย่าเล่น ยิ้มยิ้มกลิ่มยิ้มกลิ่มยิ้มกลิ่ม พี่บ่าวบอกเตะนี่น้องหลังจำไว้
10 วินาทีสุดท้าย
10 8 7 6 5 4 3 2 1
เป็นไงบ้าง กล้องมาเป็นไงบ้างครับผม สุดยอดทั้งคู่นะครับผมโอ้ยปัญญางหยิบมาไปด้วย โอเคครับผมมา
โอ้ ขอโทษขอโทษครับผม
มาครับผม